สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูสุรัชญา ผึ้งทัศน์นะคะ ก็จะมาพูดนะคะในหมวดของงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างงานประดิษฐ์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มาให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มด้วยที่การประดิษฐ์ของใช้นะคะ กระถางจากขวดน้ำพลาสติกค่ะ มาดูเลยนะคะ เขาบอกว่ากระถางจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ เป็นของใช้สำหรับปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพื่อตกแต่งห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนอนหรือบริเวณต่างๆของบ้านให้สวยงามนะคะ ซึ่งสามารถนะคะประดิษฐ์ได้ไว้ใช้ได้เองด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยนำขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาประดิษฐ์แล้วก็ตกแต่งนั่นเองนะคะ เรามีเยอะแยะเลยขวดน้ำพลาสติกต่างๆนะนำมาใช้ได้หมดทุกไซส์ทุกขนาดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่านักเรียนสามารถนำมาทำได้ด้วยวิธีไหนนะคะ มาดูที่วัสดุและอุปกรณ์ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ขวดน้ำพลาสติกนะคะ หรือขวดน้ำอัดลมนะคะ ขนาดใดก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ในบ้านนักเรียนนะคะ สามารถนำมาทำได้หมดเลย 2 ค่ะ สีอะคริลิกนะคะ จะเป็นสีที่สำหรับทาพลาสติกนะคะ แล้วก็ไม่ลบนั่นเองนะคะ 3 ค่ะ แปรงทาสีค่ะ 4 ค่ะ จานทาสีค่ะ 5 ค่ะ คัตเตอร์ค่ะ 6 ปากกาเคมีนะคะ ก็เลือกอันที่ไม่ลบนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาอันที่มันลบได้นะคะ บางทีเราระหว่างที่เราตัดเนี่ยมันอาจจะลบเลือนออกไป ทำให้เราแบบว่าไม่สะดวกในการใช้นะคะ แล้วก็อาจจะเลอะด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูที่ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนการประดิษฐ์กระถางจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เตรียมขวดน้ำพลาสติกนะคะ หรือขวดน้ำอัดลม 1 ขวดนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนักเรียนนะ ให้เลือกคิดว่านักเรียนชอบสัตว์อะไร อยากจะทำเป็นรูปอะไรนะคะ จากเห็นตัวอย่างด้านหน้านี่ครูทำเป็นรูปอะไรนักเรียนสังเกตไหม นั่นแหละ นักเรียนก็ดูว่าเราอยากทำเป็นรูปอะไรนะคะ เราก็ออกแบบเป็นรูปนั้นเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ วัดความสูงนะคะ จากก้นขวดพลาสติกขึ้นมา 11 เซนติเมตรนะคะ เพื่อทำเป็นตัวกระถาง คือส่วนที่ 1 นะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ 11 เซนติเมตร แล้วก็วัดจากส่วนที่ 1 ขึ้นมาอีก 2 เซนติเมตรนะคะ เพื่อทำเป็นหูสัตว์นะคะ ก็คือส่วนที่ 2 นั่นเองนะคะ เตรียมตัวเราวัดแล้วเราก็ล่างไอ้นี่ไว้ มาร์กเอาไว้ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ใช้ปากกาเคมีนะคะ เขียนเส้นเพื่อกำหนดขอบกระถางนะ แล้วส่วนที่เป็นหูของสัตว์ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ เราครูประดิษฐ์กระถางนะคะ จากขวดน้ำพลาสติกเป็นรูปหูแมวนั่นเองนะคะ ก็ไม่ยากเราเอาง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงที่เราเว้นไว้นะคะ ส่วนหนึ่งทำเป็น ตัวหน้านะคะ แล้วก็ยื่นหูขึ้นไปนะคะ ตามแบบที่เราเว้นไว้ตั้งแต่ข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ใช้คัตเตอร์นะคะ ขีดตามรอยตัวกระถางและรูปสัตว์ที่เขียนไว้นะคะ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งแล้วจะได้เป็นกระถางที่มีรูปหูสองข้างนะคะ จากนั้นใช้คัตเตอร์เจาะรูที่ก้นกระถางประมาณ 4-5 รูนะคะ เพื่อระบายน้ำในกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางก็ต้องมีรูระบายน้ำนะคะ ก็รดน้ำ แต่ถ้านักเรียนบอกว่า อ๋อ หนูอยากไว้ปลูกพลูด่างค่ะคุณครู ปลูกพลูด่างเราก็ไม่ต้องมีรูก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับแค่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็นำพลูด่างลงไปปลูกได้ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ เตรียมแล้วก็ผสมสีที่ชอบลงในจานสีนะคะ แล้วก็ระบายสีลงบนขวดพลาสติกของเราด้านนอกให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นทิ้งไว้แห้งแล้ววาดตา ปากและหู หรือลวดลายอื่นๆลงไปตามความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ แล้วก็จินตนาการของนักเรียน โดยใช้ปากกาเคมีหรือระบายสีก็ได้ตามถนัดเลยนะคะ ก็จะได้เป็น น้องกระต่ายขวดน้ำพลาสติกเป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ น้องก็มีประโยชน์อะไร ไว้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ในกระถางที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็นำไปวางตกแต่งห้องทำงานห้องนั่งเล่นหรือบริเวณต่างๆของบ้านนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นักเรียนก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว ครูให้นักเรียนเห็นขั้นตอนการทำ เห็นวัสดุแล้วนะคะ มันไม่ได้เยอะนะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูก็จะมีฝากงานไว้เหมือนกันนะคะ ใบงานเรื่องการประดิษฐ์กระถางจากขวดน้ำพลาสติกนั่นเองนะคะ ใบงานนี้ไม่บังคับว่าต้องทำแบบไหนนะ ให้นักเรียนออกแบบการทำกระถางจากขวดน้ำพลาสติกแบบไหนก็ได้ แค่ทำจากกระถางขวดน้ำพลาสติกให้ออกแบบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำ ให้วันนี้ครูให้ออกแบบนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาก่อนว่าเราจะทำเป็นรูปอะไร แล้วอยากจะทำเป็นลายไหน หรืออยากจะทำแบบไประบายสี มันอาจจะไม่อยากระบายสี หนูไม่อยากระบายสีค่ะ ที่บ้านหนูไม่มีสี และในการทำกระถางนะคะ อาจจะใช้กรรไกรแทนก็ได้ ถ้าสมมติหนูไม่ใช้คัตเตอร์ หนูรู้สึกว่าโอ้คัตเตอร์มันอันตรายใช้ไม่ถนัด ครูก็แนะนำว่าถ้าเราทำคนเดียวเราอาจจะใช้วิธีการใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อาจจะใช้ ตะปูหรืออะไรก็ได้ เจาะให้เป็นรูนิดหน่อยนะคะ เพื่อเราสามารถที่จะเอากรรไกรเดินเส้นแล้วก็ตัดได้ง่ายนะคะ นั่นแหละ ก็สามารถทำอะไรก็ได้ ลองดูนะคะว่าให้ออกแบบกระถางจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ แบบไหนก็ได้ ตกแต่งแบบไหนก็ได้ แต่ให้เน้นย้ำว่ากระถางจากขวดน้ำพลาสติกเนี่ย มันจะต้องเปียกน้ำได้นะคะ เราจะตกแต่งด้วยอะไรนั้น ก็ต้องคิดถึงว่าพอมันเอาไปใช้งานแล้วก็อยู่มัน คงทนสวยงามอยู่กับเราได้นะ ก็ลองทำลองออกแบบกันมานะคะ แล้วก็เขียนวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำโดยอิงจากตัวอย่างที่คุณครูให้ไป อาจจะทำเหมือนครูก็ได้นะคะ แต่เปลี่ยนลวดลายใหม่นะคะ ลวดลายเป็นลวดลาย สุนัข บางคนบอกหนูไม่ได้ชอบแมวค่ะ หนูชอบสุนัขค่ะคุณครู หนูไม่อยากกระต่าย โอ้เยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนลองไปออกแบบกันดูนะคะ ว่านักเรียนชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ เขียนมานะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ ส่งงานวันนี้เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ยากลองทำดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ